ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
ออกโทรทัศน์นะ
เดี๋ยวเราจะทำความเคารพนะคะ เมื่อมีแขกมาเยี่ยมโรงเรียนเราเราต้องแสดงความเคารพก่อน นะคะเป็นการทักทาย
มือตรงมือตรงๆอย่าปิดหน้าปิดตา อย่าไปขี้ ให้ปลายนิ้วชี้แตะที่ปีก
สาวเพชรต่อ กิติกวินต่อ อนุสิทธิ์ต่อ
ไม่ดีเหรอ ครับครับไม่เป็นไร เวลา พาออกพื้นที่ก็ดูเด็กด้วยวันนี้ ลองไหมเด็กๆจะเลี้ยวเปล่าวะ โอ้ยกระเด็น ไม่ค่ะมันได้เห็นท่านรองธานี นี่ เฮ้ย น้อยมาต่อเอา ล้างก่อนเดี๋ยวเอาไม่ออก
มา
เพื่อนออกไหม ออกไหม ออกก็ไม่ออกเอารองเท้าไป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
วันนี้อากาศดี วันนี้ผอ.ลงมือเองนะผอ.กับรองผอ.ทาสีเอง
ระวังมารวมกันแดงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อีกรอบหาย ครับ โครงการทาสีทางม้าลายนะครับ เป็นโครงการที่เทศบาลเมืองอโยธยานะครับ ตั้งไว้เพื่อดูแลลูกหลานพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองอโยธยา โดยจะทำการตีเส้นนะครับ ขาวแดง ปีละ2 ครั้งนะครับในเขตทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของลูกหลาน วันนี้เราก็มาร่วมกับ ท่านผอ.โรงเรียนวัดใหญ่นะครับ ร่วมกันรณรงค์ และปลูกฝังจิตใต้สำนึก ให้ นักเรียนมาช่วยบ้าง ทางโรงเรียนมาช่วยบ้างเทศบาลมาช่วยบ้างนะครับ เพื่อจะสร้างความปลอดภัยให้กับลูกหลานพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลครับ
ไว้ตรงกลางดีกว่าครับ
เอาต้องเดินต่อมันช้าอยู่นั่นน่ะ
อย่าให้มันกระเด็นมาทาง ครับในนามของโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนารังสีนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางท่านรองธานีนะครับ ทางเทศบาลเมืองอโยธยานะครับ ที่เห็นความสำคัญของความปลอดภัยทางท้องถนนนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่ เด็กนักเรียนของโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลของเราใช้ในการข้ามถนนนะครับ ทุกวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็เป็นการคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ว่าเส้นจราจรมันลบหายลงไปเส้นทางม้าลายนะครับ ก็ มีความจำเป็นนะครับ ที่จะให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกๆของเรานะครับ ที่ใช้ในการสัญจรไปมานะครับ เดินทางไปกลับโรงเรียนนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางท่านรองธานีนะครับ แล้วก็พนักงานของเทศบาลเมืองอโยธยานะครับ ทุกฝ่ายนะครับที่เห็นความสำคัญแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของ บุตรหลานของเรานะครับ ซึ่งใช้ ในบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ก็
ท้องถิ่นก็คงขับมาแล้ว
ทำอย่างอื่นละคล่องจัง
ตกงานแล้วคงไม่มีใครรับจ้าง นะ ปลดเกษียณแล้วคงไม่มีใครรับจ้าง นี่เส้นสวยนะ เอาพอแล้วต้อย